ตรงนี้เป็นบรรยากาศ ตลาดถนนคนเดินค่ะ ที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ท่าอุเทน คนย้อบอกตัวเองว่าเป็นคนอุเทน
เออเอองามด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะ มีสองสาวนี่ก็มาด้วย อากาศเย็นกำลังด
อากาศกำลังดีเลย
ี นะ น่าจะสักสิบแปด
เอาเปิดไอเวสเตอร์ช็อปสิ
<laughs> น่าจะสักสิบแปดตอนนี้ ก็เป็นอาหารการกินที่ทำทำกินแล้วก็ อ่ะ วันอาทิตย์ที่ทำทำกินอยู่เอามาแบ่งให้คนอื่นกินมั่ง
ก็เมียอยู่ไอ้เจ้า
นี่เด้
ได้ตัวเลยได้มากระทัน
โอ้ได้มากระถานบ่มีเรียก
อยากกินมากระทัน
ค่ะ
แซ่บบ่
จ้ากระเจ้าก็ว่าแซ่บ
โอ้
<laughs> เขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่า
ไทยบ้านเฮานี่แหละ
อืม
อ๋อ
อัน
พระเจ้าว่าสิ
ภาษายอ อันนี้ภาษาไทยยอ
แล้วอีหนุ่ม อีหนุ่มเพิ่นมาแล้วเลยซื้อข้าวหลามเพื่อกินอันนึง
อืม
อื ม
ลูกสาย
โอ
โอ้ อยู่กันเลยเหรอ
อยู่กรุงเทพ
อืม
เป็นนิติกรศาลอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
อืม
สั้นเหรอ
ศาลอยู่แถว
รัชดา
อยู่ทาง
ทักทายปราศัยกัน ภาษายอนี่ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เป็นภาษาที่อำเภอท่าอุเทน ถ้าเป็นภาษาอีสานแถบอื่นเขาก็จะพูดแนวแนวอื่น แต่ถ้าเป็นแถบนี้เขาจะพูดกันประมาณนี้ ฟังอีกที ฟังอีกที
วัดอัน เออวัด ศรีมหาธาตุ
เออ อาหารกษัตริย์ สารเลยเนาะ มีนบุรีเอาไม่ใช่
บ่ฮอด
นั่นดิ เว้าแบบนี้ เว้า เว้าแบบนี้ ถ้า ใครเคยไปหลวงพระบางก็จะ ได้ยินภาษาย้อแบบเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าไทยย้อเนี่ยมาจากหลวงพระบาง หมกเจาะลาบแล้วซุปหมากมี ซุปหมากมีก็คือซุปก็คือขนุน <laughs> แม่ค้าสวยด้วย โอ้ยนี่มีอะไรเขียดชัยโย <laughs> เขียดชัยโย โอ้นี่ ยำนะเนี่ย
ยำหัวปลีค่ะ
ยำหัวปลี โอ้ มื้อเย็นไม่ต้องทำเลย มาซื้อที่นี่เลย นี่
มกตู้เย็นตลาด
เฮ็ด
หมกเห็ดเห็ดบด
ตลาดเรากิน
นี่คือ signature ของอำเภอท่าอุเทนค่ะเนี่ยค่ะ signature อำเภอท่าอุเทนเลยนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าปิ้งอั่วป่า
ปิ้งอั่วปิ้งอั่ว
สนไหมสนไหมหรือว่าตอนเช้าพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อ
กินร้อนๆเนี่ย
นะวันนี้ไม่ได้กิน นี่ ปลาหมึกก็มีค่ะมาไกล
ปกติมีแผงไหมครับเนี่ย แผงล็อกเท่าไหร่ครับ
อืม โอ้แฟนคลับเยอะมากเลยร้านนี้ <laughs>
อร่อยค่ะ
ร้านนี้แฟนคลับเยอะมาก เอฟ ซี เยอะ <laughs> อ๋อลาบเป็ดต้มเป็ด
ลาบเป็ดต้มเป็ดค่ะ ค่ะเป็ดบ้านนะคะ
ออมบอน
อ๋อแล้วก็มีนั่นไงส้มส้มผักส้มผัก
อ๋อส้มผักไงเต่าปลูกเองน่านะใครหลายเนื้อจอ
ส้มผักคือผักดองนะคะ อ๋อผักแป้น
เมื่อ
ผักแป้นที่เขาใส่ในกุ้ยช่ายเหรอ
ค่ะกุ้ยช่ายค่ะ
อ๋อ
เอาสองอันผักคุย
เออแล้วเขาเอามาดองเนาะ
ใช่มาดองไว้
ค่ะ
ดองเกลือ
ค่ะ
ดองกับเหยือก
หยวกกล้วยค่ะหยวกกล้วย
นั่นไง แล้วก็ใส่หยวกด้วย
อ๋อเธออยู่
ค่ะสิบบาทจ้าถุงละสิบ
นี่ ถุงละสิบเอาหมดแล้วเนาะเหรอเนาะ
อืม
เอาเท่าไหร่ เผื่อญาติ
เอาเมื่อเลยอะค่ะเอาเมื่อเนาะ
อ่าเผื่อญาติเผื่อญาติ
พี่น้องมาในมือ
อืมแล้วก็มีต้มเส้น นี่เป็นน้ำลำไยค่ะ น้ำลำไยเครื่องแน่น <laughs> เครื่องแบบจุกจุก ให้กันแบบจุกจุก ให้กันแบบจุกจุกเลย อันนี้คือ นี่คืออะไรคะเนี่ย
ซุปเห็ดค่ะ
ซุปเห็ด
แผงเพื่อนนี่
อืม
อุทุมพรค่ะ
อุ้ยนี่ปลานี่ปลานึ่ง
ชื่อเจ้าเหรอ
อ่านี่เด อันนี้เป็นอ๋อนี่นึ่งนึ่งปลาปลานึ่งอั่วนี่มีเจ้าหน้าที่
อ๋อ
<laughs> เป็นตลาดของ เป็นเปิดให้เป็นยังไงคะตรงนี้
อ๋อตลาดเราจะเป็นอ่าตลาดถนนคนซื้อครับให้ใช้คำว่าถนนคนซื้อเพราะว่าจะได้มีคนมาซื้อครับผมเกาะกลาง
ค่ะ อ่าอ๋อไม่ไม่ให้เดินนะให้ซื้อเลย
ถ้ามีโอกาสนะครับ ใช่ครับไม่ใช่เดินครับ
เดินมาซื้อ
<laughs>
ให้ซื้อใช่ครับผม
เลย
มื้อเย็นไม่ต้องทำ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็มานั่งทานริมโขงได้นะครับแล้วก็มีเว้ทีกลางครับวันนี้ก็จะเป็นการแสดงจากน้องๆโรงเรียนอุเทนพัฒนาแต่ละสัปดาห์ก็จะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับผม
อืม โอ โอ้เยี่ยมมากเลย ค่ะ เป็นโครงการของเทศบาลตำบลท่าอุเทนเออดีค่ะดีดีดีสนับสนุน
ใช่ครับผม มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
เชียร์ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมามาใหม่มาอีกมาอีกนี่นึ่งอั่ว
อันนี้เดี๋ยวนึ่งอัวอันนี้แบบนึ่งอัวแบบแบบหมดแบบนึ่ง
นี่อั่วแบบนึ่ง อันนี้แบบนึ่ง
มีแบบย่างพรุ่งนี้แบบย่าง
อ่าพรุ่งนี้แบบย่างค่ะค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อเดี๋ยวจะไปซื้อโอ้ยนี่พี่ตุ๊
ที่รายการ
กรอบนอกนุ่มในค่ะไม่อมน้ำมันค่ะ
กุ้ยช่าย กรอบนอกนุ่มในโอ้โหไม่อมน้ำมัน
ทอดมาอาทิตย์หนึ่งค่ะเพิ่งได้ขวดเดียวค่ะทอดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพี่จริงๆเรื่องจริงค่ะไม่อมน้ำมันค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ นึกว่าอันนี้ทอดมาอาทิตย์หนึ่ง <laughs> โอเค
ไม่ไม่ใช่ค่ะขวดหนึ่งอะทอดได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ไม่อมน้ำมันค่ะ
วันนี้อิ่มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาใหม่เดี๋ยวจะมาใหม่ค่ะค่ะ นี่มีทอฟฟี่นี่ทอฟฟี่โบราณทอฟฟี่โบราณถุงละยี่สิบ
อ๋อสมัยนั้น
เนี่ยสมัยเด็กๆไง
เออเนาะ
ทอฟฟี่โบราณนี่นี่มะนาวพี่เตาอยากได้มะนาวไม่ใช่เหรอ
ซื้อแล้ว
อ๋อซื้อแล้วอ๋อ
พอไหมล่ะ
<laughs> นี่ค่ะไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นนะคะที่นี่มี ให้คุณได้ชิมกันเลยค่ะ ที่อำเภอท่าอุเทนที่นี่นี่มีไข่นกกระทาด้วยนะคะไม้เนี่ยนอกจากจะเอามาซุปแล้วเขาจะเป็นหมกด้วยนะห่อหมกเขาเรียกว่าหมก เขา ตั้งหวังเจ๋งโอ้ <laughs> ร้านนี้ตั้งหวังเจ๋ง
เจ๊งเลยไม่ได้เลย
<laughs> โอ้โห น่ากินน่ากิน
ตั้งใจไม่ไม่ใช่สิ
น่ากินน่ากินถ่ายก่อนถ่ายก่อนอุ้ยนี่แหนมคลุกแหนมคลุก
ค่ะมีต้มไก่บ้านด้วยนะคะ
อืมต้มไก่บ้านเห็นไหม วันอาทิตย์ถ้ามาท่าอุเทนไม่ต้องทำอะไรกินเลย มีทุกอย่างนี่ขนมก็น่ากิน วัฟเฟิลวัฟเฟิลโอ้สิบบาทสิบบาท
โอ้ยดอกละสิบ
หัวละสิบบาทโอ้โหกะหล่ำปลีหน้าหนาวต้องกินกะหล่ำปลีค่ะ
ปลูกเองขายเองจ้า
ปลูกเองขายเอง
หัวละสิบบาท
อืม
หัวละสิบจะคุ้มมากเลย
คุ้มคุ้ม
ขายถึงวันไหนแล้วลูก
อ่าพรุ่งนี้หนูก็ขายอยู่ตรงนั้นนะคะตรงตลาด
ขนมนี่ปลาทูก็มีนะคะแม่น้ำโขงไม่ใช่นี่มีแต่ปลาอื่นนะมีปลาทูด้วย
ตัวใหญ่มันกัดไม่ได้
แม่ <laughs> แม่น้ำโขงเนี่ยไม่ได้มีแต่ปลาอื่นนะคะมีปลาทูด้วยค่ะ
ปลาทู ปลาทูก็มีปลาแมวก็มี
เออปลาแมวก็มีโอ้ มีปลาสำหรับแมวคนแย่งกินค่ะในปลานี้คนแย่งกิน <laughs> นี่ขายอะไรคะอุ้ยวันนี้
บาร์บีคิวค่ะ
โอ้โหร้านนี้วัยรุ่นวัยรุ่นร้านนี้วัยรุ่น
มีเฉาก๊วยด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้โห
เฉาก๊วยนมสดเฉาก๊วยโบราณชาไทย
อือหือโอ้เฉาก๊วยนมสดเหรอ
ชาเขียวเฉาก๊วยก็มีค่ะ
อ๋อ
ใจละเด้อทางร้านข้างๆใจให้
แต่เรียบร้อย แอน
สนใจตรงปิ้งมากเลยเนี่ยแบบ อือหือ
ระบบดี ไอวาย
ลมค่ะ ดีไอ
ลมมีเขาเรียกนวัตกรรมค่ะ
วายค่ะ
นวัตกรรม
นวัตกรรม
ดี ไอ วาย ค่ะ
สุดยอดสุดยอดลมมันแรง
<laughs> ลมลมลม นี่น้องบอกว่าอร่อยอ่ะเฉาก๊วยแล้วก็ใส่ชาเขียวหรือว่านมสดก็ได้
อ่าชื่อแผงชื่ออะไรนะพี่ป้า
เราสนใจนะที่จริงแล้วอ่ะ
พรหรือเปล่า
เรื่องนี้อ่ะ
ค่ะ ต่อกันเลยค่ะ
แต่ว่า จะไหว
ฮะ
อืม
วันนี้มีแต่
ปลื้มใจนะ
คนสวยๆมาเดินนะวันนี้
อื มก็ไม่รู้แหละเรารู้ว่ามีข่าวว่ามีคนสวยมาขายไง
ก็เลยมาเดิน
มาทำบุญเหรอคะ
ค่ะ นี่เครปเย็นค่ะเครปเย็นชิ้นละสิบบาทหน้าตาดีนี่ลำไยสด เครื่องแน่นนี่ขนมต่างๆอึบอึบอึบไปค่ะ
ไปดูสลัด
และที่พลาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะลอตเตอรี่ <laughs> <laughs> นี่อาคารนี่เก่าแก่มากเนี่ยค่ะเขายังสงวนเอาไว้รักษาเอาไว้ ตรงนี้อ้านี่ไง
อันนั่นไง นั่นไง
นี่คนรู้จัก <laughs> นี่คนรู้จัก <laughs> คนรู้จัก
อ๋อมาซื้ออะไรเนี่ยลูก
กระปุ้นน้ำมัว
อ๋อนี่เหรอ
เออ เออ นี่ข้าวปุ้นน้ำงัว แต่ว่าเราอิ่มมากวันนี้
อิ่มถ้าถ้าไม่อิ่มแล้วเราก็กินได้ด้วยแล้วล่ะ
เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นขนมจีนแล้วก็ใส่ผักนี้แล้วก็มี
น้ำที่ใส่เนื้อ
นี่ นี่คือเนื้อวัวค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไป อร่อย
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม แต่ว่าใช้เส้นขนมจีนแทน
เขาเรียกว่า
ข้าวปุ้นน้ำงัว
น้ำ
นี่เครื่องปรุงเรียบร้อย ส่วนตรงนี้คือสลัดค่ะ นี่ไงที่เรียกสลัดย้อแหละ แต่ว่าคนหลวงพระบางเขาบอกสลัดหลวงพระบางนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
เอ้าอย่างนี้อ่ามัน
<laughs>
หันไอ้ตู้อันนี้ค่ะ
อัน <laughs> เล็ก
ที่แรกมาเว้าพันวันเอา
เออ
ขาย
อ๋อ
อืม
สลัดโบราณ
เนาะสลัดโบราณนี่นี่คนนี้คนสวยเนี่ย
เจ้าว่าสลัดย้อรถเด้อบัดนี้
นะ ยังสวยอยู่นะเนี่ยเวลาผ่านไปทำอะไรเธอไม่ได้เลย
สลัดย้ออะไรเนาะ
ยิ้มหวานเหมือนเดิม
อันนี้แต่ประเด็นเว้า
คนล่วงล่วงพระบางแต่ว่า
อืม
เออมื้อนี้เขาก็ไปขายสกูให้นาง
ของหลวงพระบาง
อืม
ไปหลวงพระบางสลัดหลวงพระบางเหรอ
เออ
เขาไปทาดมา
เออ ตรงนี้ลูกชิ้น แล้วก็นี่คือไข่นะคะ ไข่ปิ้ง นี่ โอ้โห น่ากิน น่ากิน น่ากินมาก ไข่ปิ้ง ยี่สิบห้าบาท นี่ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้น โอ้ นี่เขาซาลาเปาค่ะ แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บ นี่ค่ะ คิ้วที่พายค่ะ ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นนะ คล้ายๆกันเลยแหละ นี่ผัดหมี่ทั้งหลาย ผัดไทยก็มี นี่ ซูชิบาร์ค่ะ โอ้อาด นี่ข้าวจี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 โอ้หนาวหนาวนี่ต้องข้าวจีเลยนะคะ นี่
นางอัน
โอ้โห สารพัดเลย นี่แกง
มืออื่นจะก็ออกไปแหละมือตลาดนัด
แกงขี้เหล็ก
กิเลส
ข้างๆมาตะหมกค่ะซอยข้างมาตะหมก
หน้าตาดีนะ
นั่นตอนนี้ทำเค้กอ่ะ
เอามา
มาบ้าสวัสดี
เจอแล้วอ๋อ ดีครับโอ้โห เจอแล้วเอ้ยวันดีแล้ว เจอแล้ว โอ้
มีอะไร
โอ้โห บานอฟฟี่ก็ม
นึกว่าไทียบ้านไหนนะคุณคุณ
ข้างบ้านเรานี่เอง
ไทยบ้านเดียวกัน
ขนาดข้างบ้านยังไม่เห็นหน้ากันนะคะ
ไทยบ้านเดียวกัน
นี่อะไรเนี่ยนี่นี่เอานี้เอานี้
ชีสเค้กค่ะ
เอาชีสเค้กไหม
เออ
เออเออเอาชีสเค้ก
จับวันไหนคะ
ถวายพระเลยด้วยไหมพรุ่งนี้
เออเอาเลยถวายพระ
เออเนาะ ถวายพระ
เออ ไม่งั้นสั่งไว้เอาเอาเอาตะเลอไว้
ชิฟฟ่อนเหรอ
บอกเขาก็จะไปเก็บเพอ พรุ่งนี้ค่อยเอา
ไม่เอาไปเลยเอาไปเลยใส่ตู้เย็น
เอาไปเลยดีกว่า
อ๋อ ตู้เย็นไม่มี
ตู้เย็นเขาเต็ม ให้เก็บไว้ให้
เออเก็บอันบื้นบื้นเสียวถวายทานอ่ะ
อันนี้ไข่เติม
เพนเพน
ผู้เติม
อันนี้บานอฟฟี่ค่ะ
บานอฟฟี่เนี่ยมีกล้วยด้วย
อันพระพระน่ะกินจะได้สุดยอด
ได้เมิร์ด
ไม่ไม่ท่านจะชอบอะไรเหมาะสำหรับท่านน่ะ
อันนี้ไหมล่ะคะถ้าเป็นพระนะ
เออ ใช่เนี่ย
เนาะ
เออเนี่ยก็อยากกิน
นี่อย่างนี้
คล้ายๆหม้อ
เนี่ย
ไหมชิฟฟ่อนธรรมดาไม่ต้องแต่งหน้า
แกง ใช่
เป็นเบาหวาน
เนาะ เออ นี่ถวายพระเอาไปเลยเอาไปเลยเนี่ย
เอาไหมอันนี้ด้วยไหมเผื่อท่าน ไม่อันนี้เอากินท่านกินเนี่ยท่านเรา
นั่นท่านนี้ ท่านนี้
อ๋อท่านนี้เอาท่านนี้สองอ่ะ
ท่านนี้
แล้วตู้ผอมลงหรือเปล่าคะ
ท่านนี้
ผอมลงมาก
ลดหุ่นเหรอคะ
ไม่มันมันผอมเอง
นี่ค่ะ ขนม ขนมฝรั่งนะคะ
อันนี้สิบบาทค่ะ
ขนมฝรั่ง
อ๋อลูกอ่ะ อ๋อ
ขนมฝรั่งนะคะ แต่เราไม่ลืมค่ะ ว่าเรามาจากไหน นี่ค่ะ กระติบข้าวเนี่ยค่ะ เปิดกระติบให้ดู
ใส่เงินใส่เงิน
กระติบ
หน่อยค่ะ
เปิดกระติบไปดูหน่อย
ใส่เงินนะคะติบข้าวค่ะ
ใช่ ใช่ นี่แหละค่ะ เราไม่ลืมค่ะ ดูนะคะ กระติบนี้ แทนแทน นี่
ติบข้าวค่ะข้าวค่ะ
มาขายทั้งครอบครัวเลย
อันนี้จะเป็นบานอฟฟี่ค่ะก็จะเป็นเป็นกล้วยค่ะ
กลางวันไปรักษาผู้ป่วยนะคะ
อร่อยค่ะรับรองได้
จะฝากไว้ไหมหรือไปฝากไว้กับเจโกก็ได้นะครับ
คนจะฉันบนนี้คนจะฉันเท่าไหร่
นี่ค่ะ นอกจากอาหารการกินนู่นนี่นั่นขนมขนมนี่มีนี่ด้วย มาที่นี่ต้องเนี่ยสีฟ้าเนี่ยสวยพี่ตุ๊เนี่ย
สวยจริง
สวย
อัดผ้ากาวแล้วนะคะ
อ๋ออัดแล้ว
อาภากาเรียบร้อยถึงได้สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ นี่สีน้ำเงินก็สวยเนี่ย
ได้เสื้อหนึ่งตัว แต่ละชิ้นเสื้อหนึ่งตัวไม่ได้กระโปรงใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนนี้ได้ชุดแสก
<laughs> แม้แต่หอยนางรมก็มี
อันนี้ก็สวยแนน
เออ
จะแม่นอีม
นี่กระเพาะปลาแท้ ปิดท้าย หน้าตาดี หน้าตาดีหมดเลย ทั้งอาหารและคนขายทุกคน <laughs> ส่งท้ายวันอาหารนี่ก็คือเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้า มือสองแต่สวยทั้งนั้นเลย มือสองเนาะแต่สวยเนาะอ๋อดูสิ
สีน้ำเงินอันนั้นน่ะ
เนี่ยเออสวยเลยเนี่ย
งามเด้อ
อันนี้มือสองหรือเนี่ย อ๋อดูดี
เดี๋ยวหันเจอตัว
มาเราเรียบร้อยแล้ว ชมตลาดเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านกัน <laughs> กลับบ้านกัน
ไอ้ยะ นางน้อยชมตลาด
อ๋อไม่ใช่พญาน้อยใช่ไหมนางน้อย
รถเราอยู่นี่ค่ะ
อ่ะไปไปที่รถเรากัน อ่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ มาเที่ยวนครพนมอย่าลืมมาถึงท่าอุเทนต้องมาแน่เพราะว่าที่นี่คุณจะได้สักการะพระธาตุประจำวันศุกร์พระธาตุท่าอุเทน แล้วพบกันใหม่ค่ะ